สมไห้ทำอะไร อ๋อกำลังจัดระยะกล่องรูปภาพให้มันพอดีกันครับ จัดยังไงก็ไม่ตรงสักทีครับพี่ไฮ อุ้ย ใครเขาพาทำแบบนี้ มา เดี๋ยวพี่ทำให้ดู ซูมภาพให้มันใหญ่ขึ้น จากนั้นเราก็เปลี่ยนเป็นไม้บรรทัดที่มีสเกลละเอียดหน่อย เป็นไม้บรรทัดเล็ก ๆ อย่างนี้ครับ แล้วก็เอามาวัดระยะจะได้เห็นสเกลที่ชัดเจน อ่า เอาใหม่ คีย์ลัดในการ Copy รูปภาพนะครับ กด Ctrl ค้างไว้แล้วคลิกเลือกรูปภาพ เลื่อนเมาส์ไปตามตำแหน่งที่เราต้องการ และหากต้องการจัดระยะให้เป็นแนวเดียวกัน คลิกเลือกรูปภาพทั้งหมดด้วยปุ่ม Ctrl A เลือกคำสั่ง Shape Format แล้วเลือก Align Center เราก็จะได้รูปที่อยู่ในแนวเดียวกันทั้งหมดครับ และถ้าต้องการให้มีระยะเท่าๆกันทุกรูป เลือก Distribute Vertical แต่มีทริคเทคนิคในการ Copy รูปแล้วให้ได้ระยะบนล่างหรือซ้ายขวาทีเดียวเลย วิธีการครับ ให้กดปุ่ม Ctrl Shift ค้างไว้ แล้วคลิกเลือกรูปภาพ จากนั้นเราจะได้รูปภาพที่ Copy ออกมาเป็นแนวระยะซ้ายขวาหรือบนล่างทีเดียวเลย นอกจากนี้แล้วยังมีคำสั่ง Align ในการจัดการรูปภาพในรูปแบบต่างๆ ถ้าทุกคนไปลองเล่นแล้วโอเค พิมพ์มาบอกกันด้วยนะครับ